สวัสดีครับนะครับ อันนี้ก็เป็นการพูด แผนนะครับคอมมิชชั่นที่เราจะรับได้จากนายคอปนะครับ จุดประสงค์ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยครับก็เพื่อเอาไว้เคลียร์นะครับ แล้วก็ เคลียร์ทีมงานนะครับที่เข้ามาใหม่เอ๊ะ SPS คืออะไร STS คืออะไรยังฟังแล้วงงๆนะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาใช้เป็นเฉพาะกิจนะครับ ก็ยังไม่ได้มีความสวยหรูหรืออะไรนะครับ ก็ใช้ภาษาว่าลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ มีคำถามอะไรถามมาอะไรส่วนตัวได้นะครับ หรือถามในกลุ่มก็ได้ยินดีตอบนะครับ แต่ถ้าตอบไม่ทันก็ถามคนอื่นก่อนก็ได้นะครับ ก็นายคอปก็คือระบบ Counter Service ออนไลน์นะครับ เป็น Personal Counter Service นะครับ ก็มี การจ่ายผลตอบแทน เป็น SPS นะครับ แล้วก็ STS นะครับ SPS เป็น Service Point System นะครับ เป็นระบบการเก็บคะแนนที่ทางบริษัท Nine Corporation ทำให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ นะครับเราสามารถเก็บสะสมคะแนนนะครับ แล้วก็แลกเป็นของรางวัลได้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของกระดานนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับใน SPS นะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆนะครับ ประมาณ 4 ช่องด้วยกัน 4-5 ช่องนะครับ ช่องแรกคือช่องทุนนะครับ จะเรียกภาษาอังกฤษว่า Reserve Point นะครับ นะครับ แล้วก็ช่องกำไรนะครับ หรือ Grow Point นะครับ แล้วช่อง Service Point นะครับ แล้วก็ช่องตัวคูณหรือ Adjust นะครับ แล้วก็ช่องแต้ม Announce นะครับ ช่องนี้เนี่ยบางที่ก็จะเรียกว่า ตะกร้าภาษาไทยนะครับ เรียกช่องกระดานนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเรียกว่าน้องแอนนะครับ ในทีมผมจะเรียกว่าน้องแอนนะครับ เรียกชื่อน่ารักน่ารักนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ อัตราแรกเข้าเนี่ยครับ ถ้าเราจะเล่นกระดานนี้ทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเล่นกระดานนี้เริ่มต้นด้วยเงิน 350 บาท 350 บาทเล่นได้แล้วนะครับ อัตราแรกเข้าเนี่ยครับ 3.5 บาทเท่ากับ 1 คะแนน นะครับ อัตราแรกออกเนี่ยครับ 1 คะแนนเท่ากับ 3 บาทอะไรงงนะครับ ไม่เป็นไรดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูสัก 2-3 รอบเดี๋ยวก็เข้าใจนะครับ ดูไปด้วยนะครับ แล้วหัดไปเขียนด้วยเดี๋ยวจะเข้าใจเร็วนะครับ <coughs> ใน A นะครับ มีเงิน 350 บาทลงไป 100 คะแนนถูกต้องไหมครับ เอา 3.5 หาร 350 นะครับ เท่ากับ 100 คะแนนนะครับ เมื่อ A นะครับ A ตามนี้เลยนะครับ A B C D นะครับ ทีนี้เนี่ยครับ เมื่อมีคนมาเปิด เมื่อมีคนลงทุนในช่อง R RE นะครับ A ลง 100 คะแนน กระดานนี้ลดลงด้วย 100 คะแนน นะครับ B ลง 3,500 คิดเป็นคะแนนนะครับ คิดเป็นหน่วยลงทุนเนี่ยก็ 1,000 หน่วยนะครับ เอา 3.5 หารเข้าไปง่ายๆ ก็ลดลงอีก 1,000 ครับ อันนี้ลด100นะครับอันนี้ลด 1,000 นะครับ C ลงอีก 10,000 ก็ลดอีก 10,000 นะครับผมไม่เขียนนะ D ลดลง 100,000 ก็ลดไปอีก 100,000 อย่างเงี้ยครับใครมาลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระดานเหลือที่ 5,000 ถึง0นะครับจะเรียกว่าปิดกระดานหรือหมดรอบ นะครับหรือหมดรอบพอหมดรอบปั๊บเนี่ยครับเราจะได้กำไรทันทีนะครับลองฟังไปเรื่อยๆนะครับหมด ทุกครั้งที่หมดรอบเมื่อมีคนลงทุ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 นกระดานหมดอ่ะหลักใจความสำคัญคือกระดานหมดเราได้กำไร นะครับกำไรมายังไงครับคิดยังไงนะครับกำไรมาอย่างนี้ครับ กำไรมาจากเอาทุนนะครับคูณกับตัวคูณนะครับ เอาทุนคือช่อง RP อันนี้นะครับคูณกับตัวคูณอันนี้นะครับคูณกับตัวคูณอันนี้นะครับก็จะเป็นกำไรตัวคูณตอนนี้ค่า default ของมันค่าปกติของมันตอนนี้คือ 10% นะครับไม่ได้ 10% เสมอไปนะครับบางครั้งอาจจะปรับเป็น 5% อาจจะเป็น 20% ก็ได้หรืออาจจะเป็น 2% ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับอัตราความการเติบโตของบริษัทด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ขยายความให้ฟังนะแต่ตอนนี้เซตค่าเป็น 10% นะครับกำไรถ้าผมยกตัวอย่างช่องนี้นะของใน C แล้วกันผมยกตัวอย่างใน C นะครับ C เนี่ยนะครับลงทุน 3.5 คิดเป็นหน่วยลงทุนก็คือ 10,000 คะแนนนะครับเอา 10,000 คะแนนนี้นะครับคูณกับ 10% นะครับ1คะแนนนี้คูณกับ 10% เท่ากับ 1,000 GP อันนี้ครับคือกำไร 1,000 GP นี่คือกำไรได้ตังค์แล้วถอนได้เลย สามารถถอนได้เลยอัตราแลกออกเท่าไหร่ครับ3บาทก็คูณ3เข้าไปพูดง่ายได้ 3,000 บาท ได้ 3,000 บาทเลยนะครับถ้าเป็น A ได้เท่าไหร่ A เนี่ยครับโฟกัสกล้องไม่ได้สักครู่นะฮะเดี๋ยวมองไม่เห็นกัน นะครับ A นะครับA ตรงนี้นะครับ A ก็จะได้เป็น 10 นะครับ B ก็จะได้เป็น 100 นะครับ D ได้เท่าไหร่ครับ D ก็ได้ 10,000 โอเคไหม นะครับ แค่นี้เอง นะครับฉะนั้น เนี่ยครับอันนี้ได้กำไรสามารถถอนได้เลยนะครับก็กำไร30บาท300บาท 3,000 บาท 30,000 บาทก็อยู่ที่เงินทุนแต่ว่าจ่ายทุก 10% นะครับถ้าเราขยันนะครับเราก็สามารถกลับมาเพิ่มทุนได้นะครับโอ้อย่างนี้ก็ดีสิฉะนั้นเราจะเห็นไหมครับว่าฉะนั้น ถ้าน้องแอนลดเร็วแปลว่าอะไรกำไรเรายิ่งมาเร็วถูกต้องไหมครับแล้วอะไรนะครับที่จะทำให้น้องแอนได้ลดเร็วนะครับก็คือข้อ1เลยนะครับสมาชิกเปิดพอร์ตเหมือน A B C D ตามนี้นะครับสมาชิกเปิดพอร์ต บางคนเห็นได้กำไรแล้วนะครับ อยากเพิ่มทุนนะครับพอเอิญแบบถูกหวยนะครับถูกหวยขึ้นมาหรือ ทำงานเยอะแล้วอยากมาเพิ่มทุนนะครับก็สามารถเพิ่มทุนกระดานก็ลดได้อีกนะครับสมมุติตอนนี้ใน A ใน C ซื้อไป 10,000 point แล้วนะครับอยากลงทุนเพิ่มอีกซื้ออีก 5,000 point 5,000 point ก็อยู่ที่ประมาณสัก 17,500 นะครับกระดานนี้ก็ลดลงด้วยนะ 5,000 point นะครับถ้าเพิ่มทุนก็ลดได้อีก ข้อที่ 3 ถอน 10% ตรงนี้เรามาดูว่าถอน 10% คืออะไรนะครับ มาดูที่ C เหมือนเดิมถ้า C จะถอนเงินนะครับสอนเงินนะครับโอเคเราได้ 3,000 บาทแน่ๆแต่บริษัทเขาขอค่าธรรมเนียมนะครับในการดูแลระบบนะครับในการอำนวยความสะดวกดูแลระบบ ถ้าจะถอน 1,000 เนี้ยนะครับเขาบอกว่า 1,000 เนี่ยเขาจะหักค่าธรรมเนียม 10% ของยอดที่จะถอน 10% ของยอดที่จะถอนคือเราถอน 1,000 ถูกต้องไหมครับยอดที่จะถอนคือ 1,000 ฉะนั้นลด 10% ก็คือ 100 เนี้ยนะครับลบออกไปจะเหลืออยู่ 900 point 900 point เนี่ยครับคูณ 3 เข้าไปเท่ากับ 2,700 บาทอันนี้คือกำไรเน็ตๆนะครับ ไอ้100เนี้ยนะครับก็ไปลดกระดานด้วยนะครับ100ตัวเนี้ยนะครับ ก็ไปลดกระดานลงด้วยให้กระดานลดลงนะครับข้อที่ 4 ย้าย GP ไป RP อะไรคือย้าย GP ไป RP ย้าย GP ย้ายไป RP สมมุติว่าวันนี้เนี่ยครับใน A เนี่ยครับไม่คิดจะถอนเลยนะครับถ้าถอนออกมาก็ได้27 บาทถูกต้องไหมครับ ถอนออกมาได้30 บาทนะครับโดนมีหักค่าธรรมเนียมไป 10% ก็จะเหลืออยู่27 บาท นะครับใน A ไม่ถอนใน A ทำไงครับใน A เอากลับไปเพิ่มทุนได้เอา10เนี่ยโยนกลับไปในช่องนี้ช่องนี้ก็จะกลายเป็น110นะครับ ไอ้10ตัวนี้นะครับโยนกลับไปเท่าไหร่กระดานนี้ลดด้วยเท่านั้นนะครับใน B นะครับ ใน B ไม่ถอนนะครับใน B โยนเข้าไปกลับเข้าไป100นะครับกระดานนี้ลดลงอีก100นะครับอ้าวถ้า D ไม่ถอนนะ D โยนไปกลับโยนกลับเข้าไป 10,000 เลย 10,000 นี้โยนกลับเข้าไปตรงนี้ก็เป็น 110,000 point กระดานนี้ก็ลดลงอีก 10,000 นะครับ นี่คือการย้าย GP ไป RP นะครับ ทีนี้มาถึงพระเอกแล้วนะครับ ซื้อ SP กระดานลดนะครับผมจะบอกว่านะครับบางคนโอ้โหอย่างนี้เป็น money game สิใช่ครับอย่างนี้คือ money game นะครับ ผิดกฎหมาย 100% ไม่ต้องห่วงครับแต่วันนี้เนี่ยทางกระดาน SPS เนี่ยถูกกฎหมาย 100% คืออะไรเพราะวันนี้นะครับมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Service Point ตัวนี้ที่ทำให้เรานะครับเกิดจากอะไร Service Point เกิดจากการจ่ายบิลนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่าคืออะไรแต่ให้รู้ว่ามันไม่ใช่ Money Game 100% Service Point นะครับเขามีกฎอยู่ว่าถ้าคุณจะถอนเงินนะครับถ้าคุณจะถอนเงินอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง C เหมือนเดิมนะ C ถอน 1,000 ใช่ไหมครับ C ถอน 1,000 โดนค่าธรรมเนียมไปตรงนี้900นะครับ ถ้าจะถอน900เนี้ยนะครับ C ต้องมี Service Point เป็น 10% ของ ยอดที่จะถอนนะครับ ถ้า C จะถอน 900 ต้องมี Service Point 90 ครับ คือ 10% โอเคไหมครับ คือ 10% ถ้า C ถ้า B จะถอนนะครับ ก็ต้องมี 90 นะครับ SP นะครับ SP point แล้ว SP point ได้จากไหนนะครับ สามารถซื้อได้จากกระดานนะครับ ถ้าเราซื้อ SP มาจากกระดานนะครับ กระดานก็จะลดลงด้วย กระดานก็จะลดลงด้วยนะครับ SP point นะครับ โอเค ทีนี้ SP point มาจากไหนนะครับ SP point มาจากนี่ครับ ในส่วนของส่วนที่ 2 ก็คือ ตาราง STS หรือ Smart Top Up System นะครับ การจ่าย 1 SP point คือย่อมาจากคำว่า Service Point Service Point มาจากไหนมาจากเกิดจากการจ่ายบิลครับ มาจากการจ่ายบิลนะครับ หรือการเติมเงินอะไรก็แล้วแต่ส่วนเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยเราไปดูในระบบหรือดูในกลุ่มไลน์เอาก็ได้นะครับ โดยปกติตอนนี้อย่างเช่นการเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ 10 บาท จะได้ 1 SP นะครับ 1 SP SP ตัวนี้สามารถซื้อขายกันได้นะครับ ซื้อขายกันได้ในอัตรานะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ เราซื้อที่ 6 บาท แต่ถ้าเราขายอันนี้ซื้อนะครับ ซื้อที่ 6 บาท แต่ถ้าขายเนี่ยขายในราคา 3 บาท ถ้าเราซื้อในกระดานเนี่ยซื้อในราคา 6 บาท แต่ถ้าขายเนี่ยใครขยันเติมเงินนะครับ ก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ เติมเงิน100กำไร 30 บาท เพราะว่าเติมเงิน100เนี่ยได้ 10 SP นะครับ ทีนี้ โอ้โห SPS น่าสนใจถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเล่น SPS ได้เนี่ยครับ เราต้องมาเปิดแพ็กเกจก่อน นะครับ มาเปิดแพ็กเกจก่อนนะครับ แพ็กเกจก็มีอยู่ 4 แพ็กเกจด้วยกัน มีแพ็กเกจ A1 A2 A3 และ A4 แต่ละแพ็กเกจก็ราคาตามนี้เลยครับ 1,500 2,900 6,500 และ 12,000 ต่างกันยังไงนะครับ ถ้าลงแพ็กเกจ A1 นะครับ เราจะลงตารางข้างๆนี้นะครับ สูงสุดเนี่ยแค่ 10,000 point สูงสุด ตรงนี้ได้แค่ 10,000 point สูงสุดนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้ละ เพิ่มทุนก็ไม่ได้ พูดง่ายๆเรากำไรต่อกระดานเนี่ยแค่ 1,000 นะครับ แต่ถ้าลง A2 จะได้ 50,000 ลง A3 จะสูงสุดที่ 100,000 แล้วลง A4 เนี่ยได้ไม่จำกัด นะครับ ได้ Infinity นะครับ ได้ Infinity เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือเราสามารถ login ได้ทั้งหมด 10 เครื่องถ้า A1 ได้ 1 เครื่อง A2 ได้ 2 เครื่อง A3 ได้ 5 เครื่อง A4 ได้ 10 เครื่องพร้อมกัน นะครับทีนี้มาดูข้อแรกเลยโบนัส ถ้าเราผมแนะนำนะครับ เปิด A4 นะครับ การเปิด A4 คือมันคุ้มกว่าเยอะอะแล้วมันอัปเกรดกันไม่ได้นะครับ อัปเกรดไม่ได้อีก ข้อแรกเลยโบนัสแนะนำพิเศษ ถ้าวันนี้นะครับ ในเรา ถ้าเราชวนนายกอไก่ ชวนนาย A มา นาย A เลือกเปิดแพ็กเกจ A4 นะครับ วันนี้ถ้าเราชวน เราจะได้ค่าแนะนำพิเศษเนี่ยครับตามนี้เลยโบนัสพิเศษก็คือถ้าเราชวนนาย A มาเปิดแพ็กเกจ A4 เราจะได้ 1,000 ถ้านาย A เปิด A3 เราได้500ถ้านาย A เปิด A2 ได้200ถ้านาย A เปิด A1 เราได้100โอเคไหมฮะ นะครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมายากนะครับ ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่า อันนี้คือใน A นะครับใน A ชวนคนนี้มา และใน A ก็ชวนคนนี้มาซ้ายคนขวาคนพอนะครับซ้ายคนขวาคนชวนใน A มานะครับใน A ได้ตังค์เท่าไหร่ครับ ถ้าสองคนนี้เปิด A4 เลย นะครับใน A ก็จะได้ 1,000 บวกกับ 1,000 เท่าไหร่ 2,000 ถูกไหมครับ นะครับได้ 2,000 ละ ข้อที่2โบนัสขยายแฟรนไชส์20 ชั้นคืออะไรนะครับ ตั้งแต่ข้างล่างเราไปเลยนะครับ กี่ชั้นอันนี้คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3 4 5ไล่ลงไปเรื่อยๆอันนี้คือชั้นที่1อันนี้คือชั้นที่2และอันนี้คือชั้นที่3ใต้ข้างล่างเราเปิดขึ้นมานะครับเปิดแพ็กเกจอะไรนะครับเขาเรียกโบนัสขยายแฟรนไชส์ นะครับ สองคนนี้เปิดแฟรนไชส์ A4 นะครับ ข้างล่างเราแตกขึ้นมาแล้วเป็น100นะครับถ้าเขาข้างล่างเราเปิดขึ้นมามีคนเปิด A3 เราได้50ถ้าข้างล่างเราเปิด A2 ได้20ถ้าข้างล่างเปิด A1 เราได้10งงนะครับคืออะไรนะครับใน A ชวนซ้ายคนขวาคนเราได้โบนัสแนะนำพิเศษแล้วนะครับเราได้โบนัสขยายแฟรนไชส์อีกคนละ100บาทด้วย นะครับ อีกคนละ100บาทด้วยนะครับ สองคนนี้นะครับไปชวนอีกคนละ2คน เจ้านี้ได้ตังค์เท่าไหร่ครับเจ้าคนนี้ได้ตังค์เท่าไหร่ครับ ได้ทุกคนสมมุติว่าทุกคนเปิด A4 หมดเลยนะในนี้เปิด A4 หมดเลยนะครับถ้า2คนนี้เปิด A4 คนนี้ได้เท่าไหร่ครับได้ 1,000 ได้ 2,000 ถูกไหมครับมี2คนได้ 2,000 ได้ 2,000 แล้วนะครับเขาก็จะได้โบนัสขยายแฟรนไชส์อีกคนละ100นะครับโบนัสขยายแฟรนไชส์อีกคนละ100ถูกต้องไหมครับก็จะเหมือนกับเราเลยนะครับ แต่ทีนี้เมื่อข้างล่างเราเกิดแล้วอีก2เม็ดนะครับเราก็บวกอีก200บวกอีก100บวกอีก100นะครับ คนนี้ไปชวนอีก2คน ครับวันนี้ไปชวนอีก2คน นะครับคนนี้ก็ได้ 2,200 ถูกต้องไหมครับแต่เราก็บวกอีก100บวกอีก100พูดง่ายๆว่าถ้าทั้งองค์กรเนี้ย นะครับนับลงไป20ชั้นเนี่ยครับ ใครเปิด A4 เราได้100แต่ถ้าใครเปิด A3 เราได้อีก50ตามนี้เลย20 10ไม่น่างงนะครับนะครับข้อที่3โบนัส ทีมฝั่งคะแนนน้อยนะครับ ก็แบ่งเป็น2ข้างอย่างนี้เลยนะครับเป็นซ้ายกับขวานะครับทีมฝั่งคะแนนน้อยคืออะไรนะครับก็ถ้าเปิด A1 ถ้าใครเปิด A1 ก็จะคิดเป็น 1,500 PV 3,000 PV 7,500 PV แล้วก็ 15,000 PV นะครับ ฝั่งคะแนนน้อยเนี่ยถ้าสมมุติ อันนี้1 2 3 4 5 6 7 7คนเนี่ยเปิด A4 หมดเลยนะครับก็เป็น 15,000 คะแนน คูณ7เท่ากับเท่าไหร่ครับ นะครับก็อยู่ที่ เท่ากับ 105,000 PV นะครับ 105,000 PV แต่ถ้าสมมุติฝั่งนี้เนี่ยมีแค่3คนนะครับตรงนี้ยังไม่มีนะผมเขียนขึ้นมาเฉยๆถ้าตรงนี้ยังไม่มี นะครับมีแค่3คนเปิด A4 ก็เป็น 15,000 PV คูณ3ก็เท่ากับ 45,000 นะครับเท่ากับ 45,000 นะครับฝั่งไหนคือฝั่งน้อยครับคือ 45,000 45,000 นี้ครับคูณกับ 10% ก็เท่ากับ 4,500 รายได้ข้อนี้จะจ่ายให้เราตอนเที่ยงคืนนะครับของทุกๆวันนะครับ 4,500 นี้เข้าบัญชีเราเลย นะครับนี่คือทีมอ่อนดูทีมอ่อนเป็นหลัก นะครับรายได้ข้อ1ข้อ2นะครับเข้าทันทีนะครับที่เขาสมัครเสร็จรายได้ข้อที่3นะครับรายได้ข้อที่3เนี่ยครับเข้าตอนเที่ยงคืนคำนวณตอนเที่ยงคืน นะครับ แล้วก็ข้อที่4โบนัสแมทชิ่ง6ชั้นนะครับ ใต้เราคือลูกของเราทุกคนนะครับใครจะใส่ให้เราใน A นะครับชวนคนนี้มาก็เป็นลูกเราในคนนี้ชวนคนนี้มาก็เป็นลูกเราเหมือนกัน ใต้เรา6ชั้นเนี่ยเขาได้ตังค์เท่าไหร่ นะครับก็ใต้เราคือลูกเราเลย6ชั้นเนี้ยนับไป1 2 3 4ใต้เรา6ชั้นเนี้ยใครได้ตังค์เท่าไหร่เราได้ด้วย 2.5% นะครับ สมมุติในนี้นะครับคนนี้ชวนมา2คน นะครับได้รายได้ข้อนี้ 3,000 นะครับ 1,500 1,500 นะครับ 1,500 นะครับ โอเคนะครับถ้านายคนนี้นะครับชวน2คนมาในเนี้ยถ้ารายได้เขาจะได้มีรายได้ข้อที่3เท่าไหร่เราได้ด้วย 2.5% นะครับถ้า2คนนี้ลง A4 นะครับก็ 15,000 กับ 15,000 คูณ 10% เท่ากับ 1,500 ในเนี้ยได้ตังค์ 1,500 นะครับจากข้อที่3นะครับเขาได้ 1,500 เราได้ด้วย 2.5 นะครับก็ 1,500 คูณ 2.5% เท่ากับ 37.5 บาท วิ่งเข้าเราด้วยในข้อนี้โอเคไหมครับ 37.5 บาททุกๆจุดใต้เรา6ชั้นใครได้ตังค์เท่าไหร่เราได้ 2.5% นะครับแล้วข้อที่5นะครับข้อนี้ก็เป็น passive income อีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือว่าทุกๆคนใต้เราจ่ายบิลกี่บิลก็ตาม นะครับในแผนนี้จะจ่ายให้10สตางค์ต่อบิล นะครับ10สตางค์ต่อบิลนะครับถ้าลึกลงไปสักนะครับถ้าเรามีองค์กรสัก1ล้านคน1ล้านคนนะครับ ใน1คนเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็จ่ายมีการจ่ายบิลก็ผมว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก2บิลต่อคนนะครับ2บิลต่อคนก็ 2-3 บิลผมตีเป็น2บิลแล้วกันโดยเฉลี่ยเล็กๆน้อยๆก็1บิลเนี่ยคือ20สตางค์ไอ้1บิลคือ10สตางค์ถ้า2บิลก็20สตางค์ถ้าเรามี1ล้านคน มีองค์กร1ล้านคนคูณ20สตางค์เข้าไป นะครับเราจะมีรายได้ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยประมาณ 200,000 บาท1ล้านคนไม่ยากนะครับจริงๆในธุรกิจแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลนะครับผมก็พยายามพูดให้มันรวบรัดไม่รู้จะรวบรัดและเข้าใจไหมนะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวแล้วก็เป็นการดูแผนรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันแล้วก็คลิปอื่นๆจะมีอะไร เพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับก็สวัสดีครับ